ตากล้องน้ำลายไหลเลยอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแม่ให้กินแน่นอน
ดูนี่ดิ ดู
น้ำลายไหลของแท้เป็นหยดเลยอะ โอ้โหทามันด้วย
เอาไปเอาทิชชู่ก่อน
มันเยิ้มมันเยิ้ม
หืม เฮ้ย อ่ะสวัสดีครับ น้องบีมบ่นกับป๊าบาทว่าอยากกินกุ้งเผากับปลาหมึกย่าง นี่เมื่อเช้า ป๋าเจอร้านขายกุ้งอืมดูดิ ตัวใหญ่ไหม
เริ่มเลย
โลละสามร้อยนะ อันนี้โลครึ่งตัดกล้ามออกแล้วมีกี่ตัวนะบี
สิบสามตัว
สิบสามตัวแล้วก็นี่ปลาหมึกครับ
ซื้อปลาหมึกมาด้วย
ให้แม่บีออกไปตลาดซื้อปลาหมึกมาอีกบีมอยากกินปลาหมึกย่างซื้อมาน้อยนะซื้อแค่สองตัวพอเพราะว่า
กินกันไม่เยอะ
ป๋าป๋าไม่อยากกินอืมตอนนี้ป๊าบาทก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอืม แซ่บมากครับอืม หอมเลย เราโรยเกลือบางๆให้ได้มีรสชาติเค็มหน่อยอ่าแล้วก็นี่เป็นกุ้งครับโรยเกลือบางๆส่วนนี้ไข่ปลาหมึกห่อฟอยล์ไว้เดี๋ยวไปย่างกินกันครับผม อ่าโอเคตอนนี้เราก็มานั่งอยู่หน้าบ้านแล้วครับหน้าบ้านเป็นไงบีมเย็นปะ โห หน้าหนาวปีนี้อากาศเย็นมากครับเมื่อเช้าป๊าบาทออกไปปั่นจักรยานสิบสี่องศา นี่ตอนนี้ก็จุดเตาแล้ว ไฟกำลังติดเดี๋ยวจะย่างปลาหมึกให้บีมกินก่อนนะครับ
วัน
บีมเล่นเกมอะไรครับ
โรบอก
Roblox เหรอ นี่ระหว่าง ที่รอป๊าบาทย่างปลาหมึกบีมเล่นเกม Roblox สนุกเหรอ สนุกเหรออืม
เหตุทดลองคน
อืมอืมอะไรคนแกว่งทำไม อุ้ยผี ผี
เนี่ยนะมันทดลองคนอยู่
อืมโอ้โหตอนนี้ไฟ ลุกลุกลุกไฟลุกว้าว
อย่าง อย่างกับไฟนรกโลกันเลย
ลุกว่า
<laughs> ไฟลุกไฟลุกลุก
อย่างกับ
ลุก
ลมดีไง
ใช่ลุกดีมากเลย
อย่างอย่างกับไฟนรก
บีมต้องระวังนะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่
เหมือนไฟนรกโล
อืม
เมื่อไรมันจะหายควัน
กันเลย
โอเคเราย่างกันแล้วนะครับนี่ป๋าก็เอาไข่ปลาหมึกลงไปก่อน นี่นะครับตามด้วยหนวดนะครับ โอ้ เสียงดังจุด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 เลยอะ
จวบจวบส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะ โอ้ดูปลาหมึกชิ้นนี้สิครับใหญ่มาก อืม
ใหญ่มากใหญ่มากกว่าจระเข้อีก
ใหญ่มาก
เล็กกว่า
ว้าว
ป๊าป๊า
ย่างเลยครับ
ปลาหมึกกับจระเข้นี่ใครใหญ่ใครใหญ่กว่ากัน
อ่าตอนนี้ปลาหมึกของเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นรับประทานกันเลย มีคนรอกินอยู่ครับบีมบอกว่าอยากกินแล้วอ่ะโอเคครับหั่นเลยครับแม่บีบีมจะกินหนวดหรือเนื้อครับ
หนวดกับเนื้อ
หนวดกับเนื้อนี่ดูดูดูบีมกินนะนี่ขั้นตอนก็คือ แม่บีเขาจะหั่นเสร็จแล้วก็ตักน้ำจิ้มเอาแต่น้ำใส่ลงไปในช้อนบีมใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า เอาแต่น้ำ
กินน้ำจิ้มคนโตนะ
นี่อันเนี้ยคือรสชาติคนโตเลยแต่แต่เอาแต่น้ำแต่จิ้มน้อยมาก จิ้มน้อยมาก อืมเดี๋ยวบีมจะโชว์ให้ดูอ่ะบีมมา บีมมาโชว์
อะไรครับ
อืมมีซีดซีดด้วยนะอย่าจิ้มเยอะนะเดี๋ยวเผ็ด
อืมอืม
จิ้มติ๊ดเดียวพอเอ้
อื
ย
มงำ
เป็นไงอร่อยไหม บนอยากกินมานานแล้วปลาหมึกอือหือ นี่มีหนวดด้วยว้าว โหจิ้มอีกแล้วอ่ะบี ของโปรดของโปรดปลาหมึกย่าง อือหือ เป็นไงครับให้กี่ดาวครับให้กี่ดาว
สามร้อยดาว
สามร้อยดาวเลยโอ้โหดีใจมากเลยสามร้อยดาว กุ้งวันนี้แบบใหญ่มาก
เดือนหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นไป
อืมดูตัวตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม อืมเหมือนจะมีมันด้วย โอ้ย ใหญ่มากเลยครับวันนี้กุ้ง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตอนกุ้งสุก เอานี้อะไรครับแม่บี
ไข่ปลาหมึกครับนี่
อืม
แกะมาจากฟอยล์
บีมชอบใช่ป่ะ
ใช่
บีมครับไข่ปลาหมึกมาแล้ว
หอม
อืมดม เนี่ยห่อฟอยล์ไว้
ใช่
อ๋อจิ้มจิ้มซอสพริกเหรอ
อืมจิ้มซอสพริก
โอ้ย ชุ่มเลยอ่ะ เป็นไงได้ไหมจิ้มซอสพริก อ๋อมันหวานใช่ไหม
อืม
แม่บีครับตอนนี้กุ้งของเราสุกแล้วครับดูสิ
อืม
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห หอม ไหนลองยกขึ้นมาสิใหญ่ไหม อืม อุ้ยมีเด็กอยากกินมีเด็กอยากกิน
ครับ
มาแกะกันครับ ไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่าน่าจะสุกแล้วนะพอกุ้งปั๊บเดียวก็สุกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหบีม ดูมันดิ
ชอบกินมันนะ
เนี่ยบีมชอบกินมันกุ้ง
อยากกินแทนน้ำมี
มันเยิ้มมันเยิ้มเอาช้อนคูดๆบี อ่า ว้าว
แกะมันให้บีมก่อนแล้วกัน
อ่า มาเดี๋ยวมาดูบีมกินมันกุ้งกันครับ ตักกล้องน้ำลายไหลเลยอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแม่ให้กินแน่นอน
<laughs> ดูนี่ดิ ดู
น้ำลายไหลของแท้เป็นหยดเลยอะ
ใส่น้ำจิ้มไหม
ใส่ ใส่นิดนึง
หยดเดียวพอ
อ่า
เดี๋ยวก็ซีดอีกอะ อ่ะ
อืม
เป็นไงให้กี่ดาวครับให้กี่ดาว
เก้าล้านดาว
เก้าล้านดาวว้าว มันเน้นๆกุ้งตัวโต
เนื้อมั่งเนื้อแกะเนื้อ
ๆอ่าแกะเนื้อแกะเนื้อ โอ้ยดูเนื้อดิเนื้อเด้งเลยอะ
ใช่อ่ะบีม
เน้นเน้น
เป็นไงเป็นไง
อร่อย
ทามันหน่อยทามัน
โอ้โหทามันด้วย
เอาไปเอาที่ตู้ก่อน
มันเยิ้มมันเยิ้ม
เฮ้ย ฟินกันไป
บีมบอกอร่อยครับ
สุดยอดโอ้ตอนนี้แม่บีทำอะไรครับ
แกะมันกุ้งแล้วก็ขยำกับข้าว
โอ้โหใส่ข้าวเลยเหรอ
ใช่
นี่กินจริงจังเลยนะครับ
จริงครับแล้วก็ใส่ซีอิ๊วเห็ดหอม
โอ้โห
อร่อยเลยอ่ะเหมือนกินมันปูอ่ะเคยกินปลาตอนเด็กๆอ่ะ
เดี๋ยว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 ลองเดี๋ยวลองมาดูกันรสชาติเป็นไงนะ อือ เน้นเน้นเต็มเต็ม
อืมเดี๋ยวสิ
โอ้ยน่ากินนะบีม
ยังไม่ได้ใส่ซอสเลย
ครับ ไหนทั่วๆเฮ้ย
ป๋าเคยกินบ้าตอนเด็กๆอ่ะ แต่แม่ไม่ได้ใส่เค็มมาก
ตาย ชิมก่อน เป็นไง
ก็อร่อยนะ
เค็มยัง
อร่อยดีใส่เค็มหน่อย
อ่ะเค็มอีกหน่อยเค็มอีกหน่อย
รสชาติเหมือนไข่เลยอะ
เหรอ อ่ามาลองชิมคำนี้น่าจะเข้มข้นขึ้น
เหมือนไข่ขยี้
เหมือนไข่ขยี้เหรอ เป็นไงคำนี้รสชาติเป็นไงครับ
เข้มข้นยัง
เข้มข้นไหม